สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กๆที่ตั้งใจแบ่งปันแนวทางตัวเลขจากข้อมูลและสถิติต่างๆเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจค่ะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ของทุกสัปดาห์นะคะ ใครที่แวะเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆ วันนี้แอดมาพร้อมกับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 แต่ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปดูเลขเด่นประจำงวดนี้ แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ผลรางวัลหวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเลขที่ออกคือ 202 133 3 ตัวบนออก 133 2 ตัวบนออก 33 2 ตัวล่างออก 21 นะคะ แต่ถ้าเราดูจากผลรางวัลของกลุ่มเลข 6 ตัวนะ 2 ตัวล่างจะเป็น 20 ค่ะ ก็ต้องบอกตามตรงว่างวดที่แล้วแนวทางที่แอดเน้นไว้ก็คือเลขเด่น 2 และรอง 3 นะคะ ซึ่งแนวทางการวิเคราะห์ของเด่น 2 อันนี้ก็ไปตรงกับ 2 ตัวล่างของทั้งกลุ่มเลข 4 ตัวแล้วก็กลุ่มเลข 6 ตัวนะคะ เพราะผลรางวัลออก 21 และ 20 ค่ะ และในส่วนของเลขรอง 3 อันนี้ก็ไปตรงกับผลรางวัลของ 2 ตัวบนนะคะ เพราะว่าผลรางวัลออกเบิ้ล 33 แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลขเจาะแล้วก็กลุ่มเลข 3 ตัวนะคะ ที่แอดได้ให้ไว้เป็นแนวทางนั้นพลาดหมดเลยนะคะ แอดก็ต้องยอมรับตรงนี้นะคะว่างวดที่แล้ววิเคราะห์พลาดจริงๆ แอดเองก็เสียดายนะ เพราะว่าแนวทางตัวเจาะที่แอดได้ให้ไว้เมื่องวดก่อนจะมีเลข 23 กับ 34 นะคะ แต่ว่า 2 ตัวบนออกเบิ้ล 33 ค่ะ ซึ่งตัวเบิ้ลเองแอดก็ได้ให้แนวทางไว้นะ แต่ว่าเป็น 88 แต่ว่ามันมาออกเบิ้ล 33 เสียดายค่ะ แต่พลาดก็คือพลาดนะคะ FC ใครที่ติดตามแนวทางแล้ว ผลไม่เป็นไปตามที่คาด แอดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ FC และในขณะเดียวกันแอดก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนๆนะคะ ที่ยังคงติดตามและยังส่งกำลังใจมาให้อย่างสม่ำเสมอ
ใจ
บางงวดก็ต้องยอมรับว่ามีตัวเลขที่พลาด แต่แอดก็จะพยายามวิเคราะห์ และปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ การใช้วิจารณญาณจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แอดขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าตัวเลขที่แอดนำเสนอทุกครั้งเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ใดๆได้ 100% นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและพิจารณาอย่างมีสติค่ะ และบางทีมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของแต่ละคนประกอบกันด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้มีแรงทำคลิปดีๆมาแบ่งปันกันต่อไปนะคะ และเพื่อนๆรับชมจนจบโดยไม่กดข้ามโฆษณาแอดต้องกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เราเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะ อากาศตอนเช้าหนาวค่ะ ที่อีสานบ้านแอดก็หนาวเหมือนกันค่ะตอนเช้าๆ เพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใครที่ไม่สบายแอดขอเป็นกำลังใจให้หายไวๆนะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางกันนะคะว่าแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 จะมีแนวทางอะไรบ้าง เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ